สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยนะ วันนี้ค่ะครูออยนำเรื่องนี้มาสอนนะคะ ก็คือคำประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปรู้จักวิสรรชนีย์เนาะ เด็กๆจะต้องรู้สาระสำคัญรวมไปถึงตัวชี้วัดที่เด็กๆจะได้เรียนในครั้งนี้ก่อนนะคะ สาระสำคัญค่ะ สาระสำคัญในที่นี้นะคะ เด็กๆค่ะ จะต้องใช้คำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์ให้ถูกต้องนะคะ ทางนี้อะค่ะ การที่เด็กๆรู้จักใช้คำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ได้ถูกต้อง จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถอ่านและเขียนคำในภาษาไทยได้อย่างแม่นยำนั่นเองค่ะ ตัวชี้วัดสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก็คือ ท สี่จุดหนึ่ง ป สามทับหนึ่ง ค่ะ เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำนั่นเองค่ะสำหรับวิสรรชนีย์นะคะ เด็กๆ วิสรรชนีย์คืออะไร วิสรรชนีย์คือสระอะนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ดังนั้นคำที่ประวิสรรชนีย์เอาง่ายๆเลยนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ออกเสียงสระอะโดยมีรูปสระอะเขียนกำกับอยู่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเห็นสระอะอยู่ในคำคำไหน คำนั้นเราเรียกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์นั่นเองค่ะส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ จะเป็นคำที่ออกเสียงสระอะ แต่ออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงค่ะ ทั้งนี้นะคะ เด็กๆค่ะ จะไม่มีรูปสระอะปรากฏในคำคำนั้น แต่เราอ่านออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงในคำคำนั้นนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องประวิสรรชนีย์นะคะ คุณครูมีสื่อน่ารักน่ารักเอามาให้เด็กๆได้ทำความรู้จักกับการประวิสรรชนีย์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
คำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์
ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามาราดไปผัดกะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ ประวิสัญชนีนั่นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนีมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนี
สวัสดีครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์กันนะครับ ต่อไปเรามาดูคำต่อไปนี้นะครับ เพราะตอนท้ายจะมีคำถาม กะเพรา คะน้า ชะนี ทะเล มะลิ จากตัวอย่างทั้งห้าคำ น้องๆจะเห็นว่าทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงสระอะ และเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนีย์ชัดเจน น้องๆลองทายสิครับ ว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร มาดูกันนะครับว่าตอบถูกกันหรือเปล่า คำที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้นเป็นคำประวิสรรชนีย์ครับ คำประวิสรรชนีย์คือคำที่ประสมด้วยสระอะ โดยมีรูปประวิสรรชนีย์ปรากฏให้เห็นชัดเจน เวลาอ่านจะออกเสียงอะเต็มเสียง เช่น กระจก ออกเสียงว่า กระจก น้องๆลองออกเสียงตามนะครับ กระจก กระทะ ออกเสียงว่า กระทะ มาออกเสียงคำนี้กันนะครับ กระทะ กะหล่ำปลีออกเสียงว่า กะหล่ำปลี คนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะครับ กะหล่ำปลี มะระ ออกเสียงว่า มะระ มาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะครับ มะระ รู้จักคำที่ประวิสรรชนีย์แล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ ยิงคำที่เป็นคำประวิสรรชนีย์ เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้ว เรามาดูคำต่อไปนี้กันบ้างนะครับ ชบา จมูก ทนาย องุ่น วิทยุ จากตัวอย่างทั้งห้าคำ น้องๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เก่งมากครับ ทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงเหมือนมีสระอะ แต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ คนเก่งลองบอกอีกทีสิครับว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร หมดเวลาแล้วนะครับ มาดูเฉลยกันเลย คำที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้น เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ครับ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีตัวอักษรออกเสียงอะ แต่ไม่มีรูปประวิสรรชนีย์ปรากฏให้เห็น เวลาอ่านจะออกเสียงอะกึ่งเสียง เช่น ทหาร ออกเสียงว่า ทหาร ถนน ออกเสียงว่า ถนน ฉลาม ออกเสียงว่า ฉะหลาม ขนุน ออกเสียงว่า ขะหนุน เมล็ด ออกเสียงว่า มะเล็ด เรามาออกเสียงคำเหล่านี้พร้อมๆกันนะครับ ทหาร ถนน ฉลาม ขนุน มะเล็ด รู้จักกับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์แล้ว น้องๆลองเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆต่อไปนี้ดูนะครับ วิ่งชนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
จงเลือกคำต่อไปนี้ลงในตะกร้าคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ให้ถูกต้อง เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับคำประวิสรรชนีย์กะเพราเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ ทะเลเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ มะลิเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ กระจกเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ มะระ เป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ทหารเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ชบาเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ฉลามเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ วิทยุเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ขนุนเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ รู้จักกับคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์แล้วน้องๆอย่าลืมกลับมาทบทวนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ คำประวิสรรชนีย์และไม่
อ่า เด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย เด็กๆคะสำหรับคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ คุณครูขออนุญาตนะ คุณครูขออนุญาตทบทวน จากคลิปวิดีโอเมื่อกี้นี้เนาะอ่ะสรุปง่ายๆเลยค่ะคำที่ประวิสรรชนีย์ในที่นี้ก็คือคำที่ผสมด้วยสระอะอย่างที่คุณครูบอกเนาะเพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเราเห็นคำที่เขียนรูปสระอะ ซึ่งอาจจะมีสระอะอยู่ด้านหลังพยางค์ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นด้านหลังพยัญชนะต้นที่เป็นคำพยางค์หน้า เด็กๆคะเด็กๆต้องดูหน่อยเนาะว่าพยางค์ในที่นี้เขาอยู่ในพยางค์หน้าหรือพยางค์หลังนะคะ ถ้าเราเห็นสระอะอยู่หลังพยัญชนะที่อยู่ในพยางค์หน้า เวลาเราอ่านเราจะอ่านเพียงแค่ครึ่งเสียง เหมือนกับเป็นการอ่านเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเด็กๆลองดูนะ ยกตัวอย่างคำเช่นคำว่า มะนาว มะนาว คะน้า คะน้า กระดาษ กระดาษ เด็กๆเห็นไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามคำที่ประวิสรรชนีย์เนี่ยอยู่ข้างหน้า อยู่เป็นพยางค์หน้า คำที่เราอ่านเราจะอ่านเพียงแค่อะ เพียงแค่ครึ่งเสียง ไม่เต็ม ไม่เต็มเสียงเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้ารูปสระอะอยู่หลังพยัญชนะต้นเหมือนกัน แต่อยู่ในพยางค์หลัง เราจะอ่านออกเสียงอะแบบเต็มเสียงเลย เช่น ศิลปะ ศิลปะ เด็กเห็นไหมคะ ลักษณะของการอ่าน อ่านเสียงมันจะเข้มแข็งกว่าเนาะ เสียงมันจะแน่นกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คำที่มีสระอะอยู่พยางค์หลังนะคะ ในที่นี้เราสามารถอ่านออกเสียงอะได้เต็มเสียงเลยอ่ะคำต่อไปค่ะ คำว่า หิมะ หิมะ เห็นไหมคะ ออกเสียงเต็มเสียงเลยเนาะ ต่อไปค่ะ ซาบะ ซาบะ เห็นไหมคะ ออกเสียงอะเต็มเสียงเลยค่ะ แต่สำหรับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ มันจะเป็นคำที่เราอ่านออกเสียงอะเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงใช่ไหมคะ ใน ในที่นี้เนี่ยคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือจะไม่มีรูปสระอะปรากฏอยู่นั่นเอง ทีนี้เวลาที่เราอ่านนะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราจะอ่านเป็นอะเพียงแค่ครึ่งเสียงนะ ส่วนใหญ่แล้วคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ไม่มีรูปสระอะ คำในที่นี้จะเป็นคำพยางค์ข้างหน้า เวลาอ่านเราจะอ่านอะเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น องุ่น องุ่น สบู่ สบู่ อร่อย อร่อย เด็กๆสังเกตไหมคะ เวลาที่เราอ่านเราอ่านเพียงแค่ครึ่งเสียง เวลาเราอ่านเหมือนเราอ่านเร็วขึ้นนิดหน่อยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลย คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีรูปสระอะใช่ไหมคะ ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ไม่มีรูปสระอะ แต่อ่านออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงนั่นเองค่ะ อ่ะ และคุณครูก็ขอขอบคุณนะคะ สื่อวิดีทัศน์น่ารักน่ารักจากช่องครูโอเช่นเดิม เช่นเคยนะคะ คุณครูเห็นว่าเด็กๆชอบเนาะ เป็นการ์ตูนใช่ไหม เด็กๆชอบ คุณครูก็เลยเอามาให้ด้วย เป็นทั้งการ์ตูน เป็นทั้งเพลง เป็นทั้งเกมสนุกๆ เด็กๆน่าจะชอบกันเนาะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ เรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เด็กๆสามารถนะคะ กลับไปอ่านทบทวนในหนังสือภาษาไทยนะคะ ชุดภาษาพาทีนะ ในหน้าที่ หกสิบ ได้เลยนะคะ ใครยิ่งอ่านมาก ยิ่งรู้มาก และก็ยิ่งจะเก่งมากๆแน่ๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายวิชาภาษาไทยเนาะ วันนี้สำหรับน้องๆป สาม เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าคุณครูจะมีการ์ตูนสนุกๆอะไร หรือมีเกมอะไรมาให้เด็กๆเล่น เด็กๆรอติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ